ครับกลับมาช่วง ท้ายอ่า episode สุดท้ายของการแนะนำในเรื่องของการสร้าง อ่าการเลี้ยงปลาในระบบน้ำวนร่วมกับไบโอฟล็อก ซึ่งอุปกรณ์ตั้งแต่ อี พี แรกนี่ก็ อี พี สุดท้ายมาดูการประกอบครับเราทำตั้งแต่เรื่องของถังหรือบ่อเลี้ยงหลัก เป็นถังพักตะกอนจนกระทั่งมาเรื่องของแอร์ลิฟท์เรานำทุกอย่างมาประกอบแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเราประกอบแล้วเราทดสอบระบบจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันครับ ครับนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดครับตอนนี้เรานำมาประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นะเราทำเป็นสาม step นะครับในการเลี้ยงปลา ในระบบน้ำวนนะครับแล้วก็ร่วมกับไบโอฟรอกวันนี้ยังไม่ได้เลี้ยงนะวันนี้เป็นการประกอบแล้วก็ test ระบบเพื่อเตรียมการปล่อยปลาครับ นะนี่คือถังใบแรกนะฮะถังใบแรกนี่ใบใหญ่ที่สุดครับขนาดเก้าสิบลิตรนะฮะนี่คือทางออกของถังเลี้ยงหลักนะฮะเราก็ต่อด้านหนึ่งเนี่ยเราเราไว้ปล่อยน้ำทิ้งนะครับอีกด้านหนึ่งเราก็ต่อมานะครับมาเข้าสู่ถังถังพักใบแรกซึ่งเป็นใบขนาดเก้าสิบลิตรอันนี้ใบใหญ่สุดครับเพราะว่าตะกอนนี้ก็จะตกอยู่ที่ถังนี้เป็นหลักนะครับตอนนี้เราเติมน้ำนะครับ ไม่ได้รั่วไม่ได้อะไรนะครับอันนี้เป็นน้ำที่ที่ที่ปล่อยออกมาเฉยๆนะครับ หลังจากที่น้ำเข้าสู่ step ที่หนึ่งแล้วน้ำก็จะไป step ที่สองแล้วน้ำก็จะไป step ที่สามวนจากบ่อเลี้ยงหลักนะครับออกมายังบ่อพักอันที่หนึ่งขนาดเก้าสิบลิตรอันที่สองนี่ขนาดอ่าหกสิบลิตรอันที่สามขนาดหกสิบลิตรอันนี้ซื้อมา จากบิ๊กซีอันนี้นะเก้าสิบลิตรเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หกสิบลิตรเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจำไม่ได้แล้วนะครับซื้อมานะครับอันนี้เราต่อเข้าถังใบที่หนึ่งแล้วก็ออกจากถังใบที่หนึ่งครับนะออกจากถังใบที่หนึ่งเข้าสู่ถังใบที่สองนะครับอ่านี่นะ นี่มาถังใบที่สอง นะฮะพอน้ำเข้าสู่ถังใบที่สองน้ำก็ตกตะกอนฮะตะกอนจะตกมาเรื่อยๆนะฮะอ่าน้ำตะกอนตกมาเรื่อยๆ ก็มาสู่ถังใบที่สาม นะนี่ถังใบที่สามแล้วนะฮะน้ำก็จะตกตะกอนมาเรื่อยๆจากถังใบที่สามครับอ่าจากถังใบที่สามก็มานี่ครับ นี่นะไปไหนครับ ไปที่แอร์ลิฟต์ของเราครับนี่ตัวแอร์ลิฟต์ตัวแอร์ลิฟต์เนี่ยจะทำให้น้ำเกิดการหมุนวนครับทำไมเขาเกิดการหมุนวนครับนี่เราใส่ท่อลมเข้าไปครับ อ่าไม่รั่วนะนี่โอ้ตรงนี้นึกว่าจะรั่วไม่รั่วนะฮะอ่าไม่รั่วนะเราใส่ลงไปปุ๊บเนี่ย นี่คือสายอะไรฮะสายลมครับข้างในเป็นหัวทราย เพราะนั้นเวลา หัวทรายมันปล่อยลมครับลมก็จะพุ่งขึ้นด้านบนในขณะที่พุ่งขึ้นด้านบนเนี่ยเขาก็จะดันน้ำ นะอันนี้หนึ่งนิ้วก็เหลือสี่หุนดันน้ำนะจากจากพื้นที่กว้างๆนะจากพื้นที่กว้างๆเนี่ยดันขึ้นมาน้ำก็ถูกดันออกนี่ครับ น้ำถูกดันออกนี่นี่ นะครับแล้วก็เข้ากลับไปยังถังเลี้ยงหลักนะครับนี่เห็นไหมฮะน้ำออกมาแล้วครับน้ำก็จะวนอย่างเงี้ยครับนะนู่นน้ำก็จะวนไปทางนู้นครับ วนไปทางนู้นเสร็จเรียบร้อยก็ออกมายังถังใบที่หนึ่งอีกนะถังใบที่สองตกตะกอนไปเรื่อยๆครับถังใบที่สามแล้วก็วนอย่างเงี้ยครับน้ำก็จะวนอย่างเงี้ย ถามว่าทำไมเราต้องทำแบบนี้อันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่า เราทำแบบนี้เพราะว่า มันดีกว่าระบบการเลี้ยงแบบไบโอฟลอกครับเพราะว่าตะกอนเนี่ยมันจะตกอยู่ในถังใบใบพวกนี้ครับที่อยู่ข้างนอกแล้วเวลาเราเปลี่ยนน้ำเราจะเปลี่ยนเฉพาะในในในถังนี้นะฮะในถังที่เป็นถังถังตกตะกอนนะฮะบ่อเลี้ยงหลักเราไม่เรา เราไม่ ไม่มีการเปลี่ยนน้ำนะครับหรือจะจะเปลี่ยนก็ผมเคยทดลองนะครับ ถ้าสมมุติเราเลี้ยงปกติทั่วไปสัปดาห์หนึ่งเปลี่ยนน้ำหนึ่งครั้งแต่ว่าถ้าเลี้ยงโดยระบบน้ำวนนะอันนู้นนู่นอันนู้นนะเลี้ยงด้วยระบบน้ำวนอยู่ทดลองมาสามเดือนเปลี่ยนหนึ่งครั้งครับอ่าเรียกว่าคุ้มมากครับคุ้มมากครับเพราะฉะนั้นนี่คือการเลี้ยง อ่าการเตรียมในเรื่องของบ่อเลี้ยงโดยใช้ระบบน้ำวนร่วมกับระบบแอร์ลิฟท์แล้วก็ร่วมกับระบบไบโอฟอกผมขอตั้งชื่อว่าเป็นการเลี้ยงแบบผสมผสานหรือเรียกว่าเรียกว่าการเลี้ยงแบบไฮบริดนะครับ คาราคาลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์ในส่วนของการเลี้ยงปลาในระบบน้ำวน ถ้าท่านใด คิดว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ดีก็ ช่วยกันแชร์ช่วยกันส่งต่อประสบการณ์เพื่อเป็นประกายในการให้ท่านอื่นได้นำไปประยุกต์ใช้ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามสำหรับการเตรียมอุปกรณ์ในเรื่องของการเลี้ยงในระบบน้ำวนฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ